สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับพบกับรายการเต่านินจาอาสาเจาะความจริงครับ ทาง เอส เอส เค ที วี หนังสือพิมพ์สกิดข่าว วิทยุออนไลน์และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาครับ <coughs> ครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ เมื่อวานนะฮะผมได้ไป ไปตั้งแต่วันที่ วันวันวันเสาร์นะฮะวันเสาร์นะครับ ได้ไปที่จังหวัดลำพูนกับท่านสสสุธาประทีปณถลางนะครับ ตามท่านไป ดูแลเรื่องของงานการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน นะครับก็ปรากฏว่า <coughs> ได้มี พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ได้ส่งตัวแทน นำ ความเดือดร้อนมาแจ้งต่อทางท่านสสสุธาประทีปณถลาง เรื่องของอที่ทำกิน นะที่ยังอยู่ในพื้นที่ป่าสงวน นะครับเพราะว่าการเข้าไปทำกินนั้นก็ยากลำบากอยู่ นะบางครั้งก็ถูกทางเจ้าหน้าที่ไล่จับกลุ่มนะซึ่งก็เป็นหน้าที่ของเขานะ เราจะไปว่าเขาทั้งหมดก็ไม่ได้ นะแต่บางครั้งบางคราวมันก็ต้องมีการอารุ่มอร่วย นะแต่อย่างไรก็ตาม นะการดูแลรักษาป่าก็เป็นเจ้าหน้าที่ของ ป่าไม้เขานะครับ ทางท่านสสสุธาก็รับเรื่องไว้ และอีกเรื่องหนึ่งนะฮะก็เป็นเรื่องของแหล่งน้ำนะฮะ ที่พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดลำพูนนะฮะได้รับผลกระทบ ได้รับความเดือดร้อนนะครับ ทั้งสองเรื่องนั้นเมื่อท่านสสสุธาประทีปณถลาง ในฐานะเป็นรองประธานกรรมาธิการปปชสภาผู้แทนราษฎร นะจึงสามารถเดินมา เดินทางมารับเรื่องราวได้ นะครับถ้าเป็นแค่สสด้วยกันก็คงจะเข้าพื้นที่ลำบาก เนื่องจากว่ามันจะเป็นก้าวก่ายสิทธิของคนอื่นเขานะสสในพื้นที่ ก็ปรากฏว่าเรื่องทั้งหมดนั้นได้ส่งถึงมือพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับและก็เชื่อว่า จะได้รับการดูแลแก้ไขในอีกไม่นานนี้นะครับ เพราะท่านเองก็สนใจ ที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆนะ สิ่งหนึ่งที่น่าเสียดายก็คือว่า จริงๆแล้ววันที่ท่านมาที่จังหวัดเชียงใหม่ นะฮะ มาที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า นะมิถุนายน โปรแกรมที่สองก็คือจะไปที่จังหวัดลำพูนนี่แหละฮะไปรับเรื่องราวของชาวบ้าน ปรากฏว่าได้มีกลุ่มบุคคลนะ แล้วก็สสบางพวกบางคนเนี่ยนะฮะได้มีการยุแยงตะแคงแย่ปลุกปั่นให้ประชาชนบางกลุ่มเนี่ยนะ ที่ไม่หวังดีต่อชาติต่อบ้านต่อเมืองเนี่ยนะออกมาประท้วง ให้นิ้วกลางบ้างไล่ประยุทธ์บ้างไล่ไอ้ตู่บ้างอะไรทำนองนี้นะครับ นะก็เลยทำให้ท่านไม่ได้เข้าพื้นที่ที่จังหวัดลำพูน เพราะจังหวัดลำพูนก็มีบางคนนะนะตั้งหน้ารอบอกว่ามาเมื่อไหร่จะแจกเตาอังโล่บ้างนะ มาเมื่อไหร่เสื้อแดงลำพูนจะมีการขับไล่บ้างนะ คนเหล่านี้เนี่ยทำให้พี่น้องประชาชนทั่วๆไปเนี่ยเสียโอกาสครับ ท่านเดินทางมาเนี่ยนะเพื่อที่จะ มาสารงาน ในการให้นโยบายต่างๆนะในการดูแลแก้ไขปัญหา นะครับในการที่จะจัดหางบประมาณมาช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนแต่คนกลุ่มนิดเดียวนะฮะ มาสร้างความเสียหายให้กับประชาชนส่วนใหญ่ อย่างที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยจะมาดูเรื่องปัญหาแรงงานเรื่องปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของชาติพันธุ์ปัญหาอะไรต่อมีอะไรหลายเรื่อง แต่ก็ถูกขับไล่ นะครับ ทีนี้ถามว่าปัญหาต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะอย่างวันนี้นะวันนี้วันที่ สี่ นะกรกฎาคมสองห้าหกห้า เมื่อเช้านี้ได้เกิดเหตุการณ์ครับ เนื่องจากว่าทางกลุ่มแรงงานเนี่ยนะเขาทำงานอยู่นะครับ แล้วก็มีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอ้างว่าเป็นสายสืบ ของสภ.สันกำแพง ได้เข้าไปเพื่อที่จะตรวจค้นเข้าไปเพื่อที่จะจับผิด นะคนเหล่านี้ แล้วก็ไปเจอกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ที่รอในการที่จะถ่ายบัตรศูนย์แปดเก้า แล้วก็มีการยกเลิกบัตรแรงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไปคุมขู่ครับ นะฮะ และเราก็โทรไปคุยและมันก็ยังบอกว่าไปบอกไอ้เต่าเลยไอ้อาจารย์เต่าของมึงอ่ะนะนี่คือปากนะปากที่คนอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจกูก็อยากเจอเหมือนกันนะว่าไอ้ตำรวจหาเหวสองสามตัวนี่คือใครนะบอกว่าถ้ากูโทรไปเวียงแหงเนี่ยรับรองว่าทางกรมการปกครองยกเลิกไม่ทำบัตรให้พวกมึงแน่นอน นี่คือเจ้าหน้าที่รัฐครับ นี่แหละคือสิ่งที่ นายกรัฐมนตรีคือสิ่งที่ท่านสสสุธาเข้ามาแก้ปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเพราะข้าราชการบางกลุ่มมาพวกมันเลวระยำชาติหมาแบบนี้นะครับ นะมันก็เลยกลายเป็นปัญหาที่ไม่มีการแก้ไขนะทีนี้ถามสสในพื้นที่เนี่ย ของจังหวัดเชียงใหม่ของจังหวัดลำพูนเนี่ย นะครับคุณเป็นคนละพรรคกับนายกตู่แน่นอน ถามว่าคุณทำอะไรกันบ้าง คุณแก้ไขปัญหาอะไรกันบ้างนี่คือความเดือดร้อน นะครับ และพอเจ้าหน้าที่ตำรวจโทรไปที่แรงงานจังหวัดเชียงใหม่ ก็แทนที่คุณเห็นรายชื่ออยู่แล้วว่ารายชื่อเหล่านี้ได้ส่งกลับมาจากกระทรวงแรงงานนะครับผมมีเอกสารหลักฐานอยู่นะ แล้วก็มีการยกเลิกรอไปทำบัตรคุณกลับบอกว่าคนเหล่านี้ไม่ได้ต่อบัตรแรงงานมาสองปีแล้วเพราะฉะนั้นผิดกฎหมายเป็นต่างด้าวจับส่งออกต่างประเทศได้เลยนี่คือความระยำอีกกลุ่มหนึ่งของ เจ้าหน้าที่แรงงานครับ เห็นไหมครับไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้นี่คือความเดือดร้อน นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะการทำการที่เขาเหล่านี้ไม่ได้ต่อบัตรต่อใบ ไม่ได้ทำบัตรสักทีเนี่ยเพราะอะไรเพราะพวกคุณช้าไงฮะพยายามดึงเรื่องพยายามอะไรต่อมีอะไรกลั่นแกล้ง นะครับคิดว่าเราเนี่ยเป็นกลุ่มนายหน้าคิดว่าสสสุธาเนี่ย นะค้ามนุษย์เหรอ เขาทำงานช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะ นี่คือส่วนหนึ่ง และอีกส่วนหนึ่งน่าเสียดายแทนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดลำพูนที่เขาจะไปลงไปดูเรื่องแหล่งน้ำลงไปดูเรื่องอะไรต่อมีอะไรเขาบอกหมู่บ้านเสื้อแดง นะกลุ่มเนี้ยที่กำลังได้รับผลกระทบเรื่องของที่ทำกินเรื่องของแหล่งน้ำเนี่ยนะกลับกลายเป็นว่าตั้งท่าที่จะบอยคอตตั้งท่าที่จะด่านายกตู่ในที่สุดนะท่านก็ไม่ได้ไป แต่ท่านต้องไปแน่ไม่วันใดก็วันหนึ่งเนี่ย เนี่ยนะครับนี่คือโอกาส และนี่นี่แหละครับนี่นี่คือสสแหละครับนี่คือตัวแทนของประชาชนเหรอ คุณทำเรื่องแค่นี้นะคุณสะใจแต่ประชาชนไร้โอกาสครับเสียโอกาส ดังนั้นคนพวกนี้คุณเลือกเข้ามาทำไมฮะเลือกเข้ามาแล้วก็ทำหน้าที่อย่างเงี้ยนะได้รับความเสียหายได้รับผลกระทบต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนเขาเข้ามาเพื่อที่จะดูแลแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนแต่คุณกลับสร้างปัญหาให้กับประชาชนนี่คือสสแหละครับนี่คือนักการเมือง นะที่จะมาอาสาทำงานเพื่อประชาชนอย่างนั้นหรือ นะครับเราขอถามหน่อยนะ เราเองไม่ได้เข้าข้างใครแต่เราเข้าข้างประชาชนครับ เพราะผมทำงานอยู่กับประชาชนมาโดยตลอดใครก็ตามที่ทำดีเราเชียร์นะถึงแม้บุคคลคนนั้นจะเกลียดขี้หน้าเต่านินจาแม้คนนั้นเนี่ยจะ ด่าคนพ่อคนแม่เต่านินจาก็ตามแต่เต่านินจาเนี่ยนะฮะก็จะยกย่องถ้าคนคนนั้นทำเพื่อประชาชนและประชาชนได้ นะ รับความ ได้รับในสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆได้รับความสุขจริงๆนะครับ นะเนี่ยการที่ผมนำมาพูดอย่างเนี้ยนะเพื่อชี้ให้เห็นไงครับว่า ไอ้สสในพื้นที่เนี่ยทำให้ประชาชน ในพื้นที่เองเนี่ยเสียโอกาส นะแล้วอย่างนี้จะไปบริหารบ้านเมืองได้อย่างไรในประชาชนที่กำลังเดือดร้อนแต่พวกคุณกลับทำลายโอกาสของประชาชนนี่แหละครับพี่น้องที่เคารพถึงบอกว่าการที่จะเลือกใครจะเลือกพรรคไหนนั้นจะเลือกคนใดนั้นเนี่ยเราไม่ได้ขัดขวาง เราไม่ได้ไปยุแยงตะแคงแย่แต่ให้ท่านพินิจพิจารณาเอา ว่าสมควรที่จะเลือกใครหรือไม่นะครับ เสร็จแล้ววันรุ่งขึ้นนะต่อมาวันที่สามกรกฎาคมเราไปสังเกตการณ์นะในการคัดเลือก นะว่าที่สส ของพรรคพลังประชารัฐนะในเขตสิบจังหวัดภาคเหนือ ได้มีการ สัมภาษณ์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วและก็เชื่อว่าในอีกไม่นานข้างหน้านี้คงจะมีการเปิดตัวนะครับ และแน่นอนฮะ ถ้าพรรคนี้เปิดตัวนะการทำงานช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนในการที่จะลงพื้นที่ไปรับเรื่องราวร้องทุกข์ร้องเรียนที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับนั้นผมเชื่อเหลือเกินว่าสิ่งนี้จะทำให้ พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับการช่วยเหลือดูแลอย่างแน่นอน เพราะในขณะนี้ท่านสสสุธาก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของการขอสัญชาตินะการที่คนอายุหกสิบได้สัญชาตินะหลายพื้นที่ และก็การช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนเกี่ยวกับเรื่องของที่ทำกิน นะครับ แม้แต่ในจังหวัดลำปางเองก็ตามเนี่ยนะฮะ ท่านก็ดำเนินการแก้ไขปัญหา ไม่ว่าจะเป็นที่อำเภอแม่เมาะอำเภอวังเหนือ แล้วก็อีกหลายอำเภอนะครับซึ่งไม่มีใครทำแต่ท่านได้ทำ นะนี่ผมมาโปรยหัวให้ฟังเฉยๆครับวันนี้ยังไม่ได้ไปลงลึกในรายละเอียดใดๆนะครับเพราะว่าวันนี้มีเรื่องราวข่าว นะภูมิภาค ทั้งจากจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ ที่จังหวัดมุกดาหารนะของทีมงานเราที่ภาคอีสาน เพราะฉะนั้นเรื่องตรงนี้นะครับเราอยากจะบอกไปถึงพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานด้วย นะครับว่าถ้าสสในพื้นที่ท่านไปทำอะไรโอกาสอันดีของท่านเนี่ยนะท่านต้องช่วยกันพินิจพิจารณาแหละครับ ว่าสสที่ เป็นสสมา สามสี่ ปีเนี่ยทำอะไรกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนบ้าง ถ้าจะทำงานให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนไปรับเรื่องราวจากประชาชนมานะแล้วก็นำไปให้รัฐบาลแก้ไขถ้ารัฐบาลไม่แก้ไขคุณก็สามารถอภิปรายโจมตีกล่าวหาในสภาได้รับรองคุณได้คะแนนเสียงตรึมแน่ๆนะครับเพราะว่าเอาเรื่องของความเดือดร้อนของประชาชนไปบอกกล่าวนะกับรัฐบาลแต่รัฐบาลไม่ทำ แต่นี่ไม่ใช่เพราะรัฐบาลจะทำคุณกลับพยายามออกมาทำลายนะนั่นคือการทำลายโอกาสอันดีงามของพ่อแม่พี่น้องประชาชน นะครับแล้วจะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเขาคิดอย่างไร ซึ่งในขณะนี้เนี่ย ลำปางเขตสี่กำลังมีการเลือกตั้งซ่อมนะ และผมก็ได้ข่าวมาว่า ชาวบ้านได้ออกมาด่าพรรคการเมืองที่หาเสียงแข่งกันอยู่ทุกวันเนี่ยนะเดี๋ยวเนี้ยนะ ได้ออกมาด่าเอา ว่าด่าแต่ลุงป้อมด่าแต่ลุงตู่ด่าแต่ลุงตู่แล้วพวกคุณเข้ามาเนี่ยทำอะไรกันบ้างจริงครับไม่เคยทำอะไรเลยด่าอย่างเดียวแล้วจะให้เขาคิดอย่างไรเห็นไหมฮะ การที่คุณด่าใครก็ตามแต่เขามีผลงานเนี่ยมันเริ่มปรากฏเมื่อผลงานเริ่มปรากฏกระแสมันก็จะตีกลับเข้าไปหาคุณเองเหมือนกับการเตะฟุตบอลใส่กำแพงนั่นแหละครับถ้าคุณเตะเบามันก็เด้งกลับมาเบาวันใดที่คุณเตะแรงสุดๆมันก็เด้งกลับมากระแทกหน้าคุณเต็มที่นะ ฟุตบอลไม่เจ็บหรอกครับแต่หน้าคุณนั่นแหละจะเจ็บเปรียบเสมือนประหนึ่งว่าไอ้พรรคการเมืองไอ้นักการเมืองที่ไปด่ารัฐบาลด่าลุงตู่เนี่ยไม่ดีไม่ไม่งามนะทำให้ชาติบ้านเมืองล่มจมมันล่มจมตรงไหนอย่างไรผลงานเยอะแยะมากมายคอยดูปีหกหกปีหกเจ็ดผลงานลุงตู่ออกมาแล้วจะหงายท้องนะครับดังนั้นเนี่ยเขาจึงพยายามที่จะเขย่าพยายามที่จะเข้ามาเป็นรัฐบาลเองถ้าเขาเข้ามาเป็นรัฐบาลเองโครงการที่ลุงตู่ทำไว้นะเพื่ออนาคตของประเทศชาติของประชาชนเนี่ยบางโครงการจะถูกทำลายแน่นอนเพราะเขาไม่ได้กินเมื่อไม่ได้กินก็จะยกเลิกยกเลิกประชาชนก็จะเสียโอกาสเหมือนอย่างที่เขาเป็นสสในพื้นที่นี่แหละครับเขาไม่ทำอะไรให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนแถม ทำลายโอกาสอีกด้วย นี่คือนักการเมืองที่พ่อแม่พี่น้องจะต้องจับตาดูครับ